ยายจ๋าพี่ฟังตัวเว้าน่ะง่ายแต่พี่ก็เฮ็ดยากเฮ็ดยากตัดใจเจ้าของบ่ได้จักเที่ยอีเฮ็ดสังใดว่าซั่นยามอีบำลืมบำเลอเจ้าของที่ใดมองเห็นของชิ้นหนึ่งอยากได้อยากได้อีหลีอืม แต่พอนึกแล้วมันบ่สำคัญว่าซั่นสำหรับเจ้าของนะเงินนี่สำคัญสำหรับคนอื่นมากกว่าคนอื่นลำบากมากกว่าอืมมันเป็นสังซีอีหลีแม่ยายจ๋าเอ้ยเยฟังตัวเจ้าก็พยายามสิมาฝึกนะถอยหลังมาเปลี่ยนเจ้าของแต่ก็คือยากอีหลีเด้อืมคนที่ตัดใจเนี่ย ยังว่าค่อยก็เลยบอกว่าพี่เอ้ยถ้าเห็นเรามีความสุขก็เฮ็ดต่อไป เนาะถ้าเห็นว่าเจ้าของบ่สำคัญก็ยกให้คนอื่นเป็นคนสำคัญต่อไปเนาะง่ายๆอย่าสู่คิดยากบ่ต้องเฮ็ดยากนะตอนเอเออตอนยายจ๋าตัดใจมันก็ยากคือกัน <laughs> แต่พอเฮ็ดได้ว้ายรู้สังสิอีเฮ็ดตั้งโดนแล้วล่ะอีเป็นสั่งสั้นเด้อสู้เอาใจดีสู้เสือนะคะอืมเออห่วงเขาหลายเนาะเขาลำบากกลัวเนาะถ้าคิดว่าเจ้าของสบายก็ทำไปเพราะนั้นก็คือความสุขจูงใจลอกเจ้าของว่าเจ้าของมีความสุขเด้อพี่เอ๋ย เว้าแล้วก็ไปเนาะ